ในแต่ละวันเนี่ยมันมีราคะเรามีกามมีความติดใจยินดีเพราะนั้นก็ต้องกำหนดพินิจพิจารณากายให้เป็นสิ่งที่ไม่สะอาดมันเป็นสิ่งที่เป็นปฏิกูลพิจารณากายว่าเออมันก็เป็นสิ่งที่น่าเกลียดเราจะพิจารณากายของเราเป็นสิ่งที่น่าเกลียดได้อย่างไรพระพุทธองค์บอกว่าให้พิจารณาตั้งแต่เบื้องบนก็คือตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำก็ตั้งแต่ปลายผมลงไปว่ามันเต็มไปด้วยของไม่สะอาดลักษณะต่างๆที่มีอยู่ในกายเนี่ยตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นมาตั้งแต่ปลายผมลงไปเนี่ยเต็มไปด้วยของไม่สะอาดแล้วเราพิจารณาตัวเราเองมันไม่สะอาดตรงไหนอาการสามสิบสองก็คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืดม้ามปอดลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีเสลดน้ำหนองน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเหงื่อมันข้นน้ำตามันเหลวน้ำลายน้ำมูกไขข้อน้ำมูดคือน้ำปัสสาวะแล้วก็ขมองในศีรษะใน อาการสามสิบสองที่มีอยู่ในกายเนี้ยให้พิจารณาเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สะอาดความไม่สะอาดในกายเนี้ยมีอยู่เป็นปกติธรรมชาติธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าโดยปกติเราเองก็ต้องอาบน้ำชำระร่างกายก็มีการตกแต่งทำให้มันสะอาดขึ้นเพื่อมันงดงามถ้าไม่อาบน้ำเนี่ยมันก็เหม็นเน่าแต่ก็ไม่สามารถจะทำให้มันสะอาดงดงามได้จริงๆเพราะโดยลักษณะของมันแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่สะอาดมันเป็นสิ่งที่ไม่งดงามอยู่โดยธรรมชาติแต่เพราะเราไปเสริมเติมแต่งไปอาบน้ำมันแล้วเราก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่สะอาดแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้งดงามอย่างที่เราเข้าใจถ้าเราสามารถพินิจพิจารณารวมๆยังไม่ปรากฏชัดเจนก็ต้องฝึกพิจารณาแยกแยกโดยสีโดยสวดทรงหรือโดยกลิ่นโดยที่เกิดโดยที่อยู่ตัวเราเนี่ยประกอบไปด้วยสีคุณผู้ชมพิจารณามองเห็นไหมว่าตัวเราเนี่ยประกอบไปด้วยสีอย่างคุณผู้ชมมองเห็นผมเนี่ยหน้าตาผมมีสีดำสีทองสีเหลืองสีแดงมันปะปนกันอยู่มันเป็นสีก็ดูไม่สะอาดไม่งดงามพิจารณาโดยสวดทรงมันก็ไม่สะอาดไม่งดงามรูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้งดงามพิจารณาโดยกลิ่นก็ไม่สะอาดไม่งดงามกลิ่นตัวเรามันก็ไม่สะอาดไม่งดงามพิจารณาโดยที่เกิดมันเกิดอยู่กับน้ำหนองน้ำเหลืองมันเป็นสิ่งที่ไม่สะอาดไม่งดงามโดยที่อยู่ก็อยู่กับน้ำหนองน้ำเหลืองน้ำเลือดนี่แหละมันไม่สะอาดไม่งดงามก็สามารถที่จะเพ่งกำหนดด้วยตาด้วยใจพินิจพิจารณาให้เพ่งดูอาการเหล่านี้แต่ละอาการเบื้องต้นเนี่ยเราต้องรู้จักกำหนดพิจารณาให้เห็นให้ชัดแต่ละอาการก่อนว่าไอ้ความไม่สะอาดเนี่ยมันไม่งดงามเนี่ยมันไม่สะอาดไม่งดงามอย่างไรถ้าสามารถที่จะกำหนดพิจารณาเห็นชัดแต่ละอาการก่อนความไม่สะอาดความไม่งดงามมันจะปรากฏขึ้นมาได้เหมือนอย่างที่พระพุทธองค์ท่านเปรียบเสมือนถุงที่บรรจุธัญพืชก็จะมีข้าวสาลีข้าวเปลือกอย่างนี้เป็นต้นก็จะมีบุรุษเนี่ยมาเปิดถุงออกจะเห็นข้าวสาลีเห็นข้าวเปลือกเห็นถั่วเห็นถั่วทองเห็นงา เห็นข้าวสารอยู่ในถุง สามารถที่จะพิจารณาว่าในถุงนั้นมีอะไร ก็เหมือนย้อนกลับมาพิจารณาในกายของเราก็เหมือนกับเปิดถุงออกว่ามันมีอะไร ก็จะมองเห็นด้วยตาด้วยใจแต่ละอย่างว่าเออนี่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกอย่างเนี้ย เมื่อพิจารณาได้อย่างเงี้ยไอ้ความไม่สะอาดความไม่งดงาม หรือโดยความเป็นสี โดยความเป็นสวดทรง โดยความเป็นกลิ่น โดยที่เกิดโดยที่อยู่เนี่ยมันก็จะปรากฏ เป็นเหตุทำให้จิตใจเนี่ยผ่อนคลาย คือเริ่มหายจากความหลงยึดในกายเนี่ยว่ามันเป็นของที่งดงาม มันเป็นของที่น่ารักน่าชม สภาวะนี้ก็จะสามารถที่จะละราคะความติดใจยินดีหรือความกำหนัดที่มาลงยึดถือกายนี้ว่าเป็นตัวเราของเรา ก็จะละไอ้ราคะตัวนี้ได้ แต่ถ้าเราไม่พิจารณาเห็นอย่างเนี้ย มันก็หลงคิดว่ากายของเราเนี่ยสวยงาม เป็นสิ่งที่น่ารักน่าชม เพราะฉะนั้นการพินิจพิจารณากายหรือมีสติกำหนดไปในกายในข้อกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยก็เป็นเหตุปัจจัยเนี่ยทำให้เราเองเริ่มไม่ยึดถือในกายเนี่ยเพราะเห็นแล้วว่ามันไม่ได้งดงามจริงๆ